สั้นๆนะครับ คลิปนี้เอามาให้ดูตัดสินใจกันชัดๆนะเพราะว่าท่านที่จะซื้อเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปหยิบไปจับไปลองเพราะของพวกนี้ในเซเว่นในโลตัสในบิ๊กซีมันก็ไม่มีให้เราลองจับลองดูเนาะเที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ หลังจากที่รีวิว NexTool ตัวนี้ไปเมื่อไม่กี่วันนี้ มีคำถามจาก FC 2-3 ท่านนะเข้ามาแบบโดยพร้อมเพรียงกันทุกทีจะไม่ค่อยมาพร้อมกันแบบนี้ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องมาตอบปัญหาโดยการทำแบบ battle กันไปเลย ระหว่างตัวนี้ชื่อรุ่น NE 2099ตัวเคยรีวิวไปแล้วล่ะ ก็เป็น multi tool แบบเล็กๆ สายประหยัดเหมือนกัน ราคาต่างกันประมาณเท่าตัวครึ่งๆ อันนี้ 200 กว่าบาท อันนี้ 500 400 กว่าบาท เกือบเกือบ500 คอนเซปต์คล้ายๆกัน คือเน้นในการพกง่าย หยิบง่าย น้ำหนักเบาใช้สะดวกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้สำหรับท่านที่จะดูรีวิวตัวเต็มตัวนี้นะฮะ ก็ไปดูกันได้ ตัวนี้มี 5 สีด้วยนะ มีสีเยอะ 5 สี แกะมาดูทั้งคู่เลยแล้วกัน แกะมาอีกที ตัวนี้มีใบมีดแถมนะฮะอันนี้ ตัวนี้ที่ผมหยิบสุ่มมาก็เป็นสี dark blue นะ สีกรมท่า บ้านเราเรียกสีกรมท่าเนี่ยฮะ รูปร่างคล้ายๆกันอย่างนี้ แนวเดียวกัน ความหนา ตัวนี้จะเป็นทรงคิ้วทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่า หนากว่าหน่อยนะครับ หนากว่าประมาณนี้ แต่ราคาต่างกันเยอะ วัสดุต่างกันนะครับ ตัวนี้เขาใช้ใบมีด 420 J2 ตัวนี้ใช้ใบมีดเป็น 30 CR 13 แล้วก็วัสดุของใบอื่นๆ ก็จะเป็น 20 CR 13 ตัวประกับก็เป็น ABS ตัวโครงสร้างเนี่ยเป็น ABS นะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตอย่างดีเลยแข็งแรงทนทาน แต่ตัวนี้ที่ตัวนี้ชนะก็คือมีล็อกได้ทุกใบนะล็อกเป็นแบบ axis lock แบบนี้ด้วย เปิดมาใบมีดก็ล็อก เนี่ยล็อกได้ แล้วไม่ใช่ธรรมดานะ 30 CR 13 นี่ก็เกรดไม่ได้แพ้ 420 J2 นะอันนี้ใบเปิด ขวดเปิดกระป๋องแยกกันมีไขควงแบบใช้ได้จริงจัง ไขควงแบนขนาดเล็กๆ ตรงนี้อีกอันหนึ่งด้วย กางออกมาดูกันเลย วันนี้กรรไกรก็ดีแต่ว่ากรรไกรสู้ E1 ไม่ได้ E1 กรรไกรเขาชนะแบบเยอะเลยนะครับ ไม่ชนะนิดเดียว อันนี้เป็นใบมีดอันเนี้ยใบมีด craft knife เนี่ย อันนี้ไม่มีไขควง อันนี้ก็ ชนะไป นะครับ อันนี้ไม่มีไขควงเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มีแต่ไขควงแบบปลายมาแบนๆอย่างเงี้ย ติดมากับปลายตะไบ แต่ตะไบ E1 สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ดีกว่า ตะไบได้เป็นเรื่องเป็นราวกว่า ทางด้าน single cut เนี่ยใช้ไม่ได้ผลเหมือนกัน คือลื่นเหมือนกัน ตะไบเล็บไม่เข้าเหมือนกัน แต่ทางด้าน double cut เนี่ย ตัวนี้ดีกว่านิดนึง มาเปรียบเทียบให้ดูกันทีละอย่างเลยอ่ะดูกรรไกรก่อน กรรไกรตัวนี้กินขาด ใหญ่กว่าเยอะมาก ดูความยาวนะครับ ถ้าท่านที่จำเป็นต้องใช้กรรไกรบ่อยๆ ก็ตัวนี้ ดีกว่านะตัวนี้เจ็บมือกว่าด้วยนะครับ ถ้าเวลาตัดกระดาษหนาๆเนี่ยความบางของสัน อันนี้สันมันจะหนากว่า ได้เปรียบไป อันนี้มีคลิป อันนี้ก็ชนะไปอีก อันนี้ไม่มีคลิปแต่ว่ามีห่วงเอาไว้สำหรับร้อยเกี่ยว carabiner เกี่ยวกับ lanyard อะไรก็ได้แล้วแต่เรา ตัวนี้มีเข็มจิ้มซิมมาให้อีกอันหนึ่งก็ได้เปรียบเวลาเดินทางนะครับ ตัวนี้ ไม่มีเวลามันหาไม่ได้นี่มันปวดหัวจริงๆนะไอ้เข็มจิ้มซิมเนี่ยไปขอยืมใครก็ไม่มี ซะดื้อๆอย่างนั้นเลย มีไว้ก็ดีดีกว่าไม่มีนะครับ มีประโยชน์ไม่ใช่จิ้มซิมจิ้มถาดซิมนะครับ เพื่อจะปลดเวลาเราไปลงสนามบินอีกประเทศหนึ่งแล้ว เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นซิม local ซิมท้องถิ่นเขาก็หา อะไรมาจิ้มไม่ได้ แต่ถ้าเราไปซื้อที่เคาน์เตอร์ของพนักงาน ค่ายเขาเลยเขาก็มีคนทำให้อยู่แล้วล่ะส่วนมากไม่มีปัญหาเอากรรไกร จบไป อันนี้ชนะขาดลอย เวลาเก็บอันนี้ต้องอ้าสุดแบบนี้แล้วก็พับเข้ามา เวลาพับต้องปลดล็อกด้วยทุกใบมีล็อกหมด ติด axis lock ตัวนี้หมดนะตัวนี้ชนะขาดตรงล็อกนี่เหมือนกันปลอดภัยสุดๆ ใบที่แข่งกันอีกตัวหนึ่งก็คือใบมีดหลักตัวนี้ E1 เปิดง่ายกว่า เพราะว่ามัน one hand operate ได้ ในขณะที่ตัวนี้ one hand ยากมากต้องโอ้โหต้องล้วงกันลึกจริงๆ แต่ก็พอได้อยู่นะแต่ความยาวเนี่ยเอาจริงแล้วในส่วนของคมเนี่ย ยาวเท่ากันเลยนะ เห็นไหมฮะ ถ้านับเฉพาะคมเนี่ย อันนี้เอาความใหญ่กับความหนาเข้ามาขู่เท่านั้นเอง อันนี้จะเห็นว่าเล็กกว่าแต่ว่าช่วงคมใบเนี่ย เท่ากันเท่ากันเป๊ะเลย อ่ะเดี๋ยวลอง ดูความคมกันนิดนึงก็ได้นะครับ ว่าใครชนะ นี่ใช้กระดาษ A4 ธรรมดาอ่ะลองดู E1 ก่อนE1 มีติดตรงนี้นิดนึงเพราะว่าช่วงชัก สั้นอย่างที่บอกนะ ระดับนี้นะ ทีนี้มาดู ตัวนี้ E1 คมกว่านิดหนึ่งไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรขนาดนั้นนะฮะ ไม่ถือว่าได้เปรียบเสียเปรียบเลย เพียงแต่ว่าอันใหญ่เนี่ย มันก็จะ มีพื้นที่ในการกดในการ operate อะไรเยอะกว่า แล้วก็ด้วยความที่มันมี ล็อกใบนะก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็เล็กดีจุ๋มจิ๋มดีน่ารักดีปอกผลไม้ปอกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ใช้ดีนะครับ วัสดุก็ต่างกันนิดหน่อย การเปิดใบเนี่ยผมให้ ตัวนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเขาแบ่งเป็นสองฝั่งไง ไอ้ตัวนี้มันรวมอยู่ฝั่งเดียวหยิบยากฮะหยิบยากเนี่ยตะไบ อันนี้เป็นปลายแบนแต่ว่าไม่แบนจริงนะหนา อันนี้ปลายเป็นพยายามทำมาเป็นไขควงฟิลิปแต่ก็ใช้ไม่ค่อยได้จริงอีกเหมือนกันแต่ด้าน double cut เนี่ยอันนี้คมกว่ามีคมกว่านิดหน่อยอันนี้คมน้อยกว่าแต่ด้าน single cut เนี่ยพอกันแย่ทั้งคู่ ตัวนี้ไม่มีล็อกอะไรก็ปิดได้เลยนะฮะ ไขควงอันนี้มีแต่ว่าอันนี้เมื่อกี้นี่ดูแล้วที่ติดอยู่ปลายตะไบเนี่ยใช้ไม่ได้จริงจังอันนี้ก็ชนะไป แล้วก็ตัวนี้มีด craft knife ใช้ได้จริงจังใช้ดีด้วยนะครับผมลองเอามาใช้ทำงานผมเนี่ยตัดพวกแผ่นหนังพวกแผ่นสักหลาดแผ่นที่ใช้ซีลกล้องใช้ได้ดีมากเลย work มากถามว่า ล็อกจำเป็นไหมงานมันไม่หนักขนาดนั้นนะมันก็ไม่ต้องถึงกับล็อกก็ได้เอาจริงๆแล้วเขาก็วางรีเวลไว้ตามราคานะครับถ้าใครคิดว่าเอาที่มันถูกหน่อยยากดีมีจนให้มีล็อกใบไว้ก่อนก็ตัวนี้ได้แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องการใช้มีครบแล้วนะครับมีตะขอตัด belt ด้วยตัวนี้ไม่มีตะขอตัด belt นะไม่มีนะต้องใช้มีดตัดอย่างเดียวเลย แต่ตะขอตัด belt ที่ตัวนี้มีมาให้ก็ไม่ได้คมถึงขนาด ไว้ใจได้ 100% นะต้องใช้ ตะไบหางหนูกลมๆอย่างเงี้ยมา แต่ต้องซื้อเป็นตะไบแบบกากเพชรนะฮะไม่ใช่ตะไบเป็นฟันเหล็กแบบนี้ผิวจะเป็น กากเพชรแต่งนิดหน่อยนิดหน่อยตรงเนี้ยมันจะเป็นใบที่รับคมง่ายครับเพราะว่ามันเป็นคมเดียว ไม่ได้เป็นคมสองหน้าบอกไว้สำหรับคนที่จะซื้อตัวนี้แต่ตัวนี้ออกมาก่อนนานเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาตอนนี้มันลงมา เยอะมากตัวนี้ก็ 10 in 1 ตัวนี้ก็ 10 in 1 เหมือนกันอ่ะลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับชอบตัวไหนอ่ะผมกางมาให้ดูกันเห็นๆเลย ตัวนี้มีกรรไกรมีใบมีดเอาอีกแล้วผมกางใบมีดก่อนอีกแล้วต้องกางใบอื่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกางใบมีดเนาะ อ่ะอันนี้เปิดขวดเปิดกระป๋อง ใบ craft knife อ่ะใบ ไขควงอันนี้สลับหัวได้ด้วยนะก็แล้วแต่ท่านจะใช้ สีแฉกหรือใช้ธรรมดาใช้หัวแบน อ้าวให้ดูอันนี้อ่ะทีนี้กางตัวนี้ให้ดูเหมือนกันเก็บใบมีดก่อนเสียว ต่อไป กรรไกรตัวนี้ส่วนมากจะเป็นแบบสแตนเลสปัดเงาตัวนี้จะ เป็นแบบ satin finish คือเป็นสีเงินด้านประกับด้ามตัวนี้เป็นอลูมิเนียม 5052 เป็นอลูมิเนียมที่เกรดค่อนข้างแพงเพราะว่าผสมแมกนีเซียมเข้าไปทำให้เบาแล้วก็ทำให้แข็งแกร่งทนการกัดกร่อนมากกว่าอลูมิเนียมธรรมดาแต่อันนี้เป็นประกับโพลีคาร์บอเนตเป็น ABS ธรรมดาทั่วๆไปอ๋ออันนี้ยังไม่หมดมีเข็มจิ้มซิมอีกอันหนึ่งกับ ห่วง นี่นะอันนี้ ราคาต่างกันเท่าตัว 200 กว่าบาทกับประมาณ 500 นะครับ 400 ไปปลายถึง 500 น้ำหนักต่างกันแค่ไหน เป็นภาระไหม ถ้าเป็นคุณ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะพกของกระจุกกระจิกอยู่ในกระเป๋าหลายอย่าง ก็ต้องเห็นใจว่าบางทีไปเพิ่มภาระให้เขาเนาะ 94.1 ตีจะเป็น 94 ถ้วนๆแล้วกันกันเองลดให้ อ่ะ อันนี้ 76.1 อันนี้หนักกว่าเนาะ อันนี้ 94 อันนี้ 76 นะ ไม่ถึง 100 กรัม ไม่ถึงขีดทั้งคู่นะฮะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้เป็นภาระอะไรมาก อันนี้มีคลิปก็ได้เปรียบหน่อย แต่ไอ้ความมีคลิปเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยแล้วกัน นะตัวนี้มีสีให้เลือก 5 สี ตัวนี้สียังไม่มีมาเลย เพิ่งออกเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง ตัวนี้ออกมานานแล้ว 2-3 ปีแล้ว สั้นๆนะครับ คลิปนี้เอามาให้เป็นแนวทาง เอามาให้ดูตัดสินใจกันชัดๆนะ เพราะว่าท่านที่จะซื้อเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปหยิบไปจับไปลองเพราะของพวกนี้ในเซเว่นในโลตัสในบิ๊กซีมันก็ไม่มีให้เราลองจับลองดูเนาะ ผมก็พยายามสื่อความหมายให้ท่านเห็นลักษณะชัดเจนที่สุดแล้วเนี่ย สั้นๆจบแค่นี้ครับ มีอะไรสงสัยข้องใจก็สอบถามเข้ามาได้ ลองเปรียบเทียบ dimension ใกล้ๆให้ดูอีกทีความยาวเท่ากันเลย หนาไม่เท่ากัน ความกว้าง ก็อันนี้กว้างกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำเป็น2ฝั่งใช่ไหมมันก็มีดีมี ด้อยต่างกัน แคบกว่าหนากว่าทรงเหลี่ยมทรงแท่งว่ากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ